สวัสดียามเช้านะคะ ดื่มน้ำชาพุทรานะ ปกติเราจะต้มพุทรากับกระเจี๊ยบแดงนะคะ แล้วก็มะตูมนะคะทุกคน ถ้ามีใบเตยก็จะหอมนะคะ อันนี้พุทราซานจาเกากี้ แล้วก็มะตูม แล้วก็ดอกอัญชันนะจ๊ะทุกคน ใครอยากต้มอะไรใส่ก็ต้มไปเลยจ้า แค่นี้แหละค่ะ สุขภาพดีนะคะทุกท่าน รวยๆเฮงๆ กับบรรยากาศหนาวๆ ฝนตก เอ้ย วันนี้อากาศดีนะ โอ้ย อากาศดีค่ะทุกคน บรรยากาศหน้าบ้านเขียวขจี สีชมพู สีเขียว สีเทา สีครีม โอ้ สดชื่นตามากเลยค่ะ สบายตานะคะทุกคน ไม่ห่างจากปารีสนะคะ เรามาต้มพุทรามะตูม ซานจา เปรี้ยวๆ นะคะ ได้สูตรจากน้อย